บุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นในขอนแก่นที่มาแล้วไม่เคยผิดหวังต้องร้านนี้ขอนแก่นจัดเต็มวันนี้เรามากันที่ร้าน MATSU SUSHI ร้านที่เหมาะกับการพาเพื่อนพาครอบครัวมากินแถมเขายังมีโซน kids club ด้วย ที่นี่เขามี สาม คอร์สเริ่มต้นที่ ห้าเก้าห้า เก้าสี่ห้า และ หนึ่งสองเก้าห้า เด้อที่สำคัญเลยตอนนี้เขามีเมนูดองแล้วนะ กินได้ตั้งแต่คอร์สเริ่มต้นเลยแถมยังมีฮามาจิดองอีกด้วยกุ้งดองตัวใหญ่ๆหอยโฮตาเตะบอกเลยว่าหวานมาก สดมากยิ่งกินกับสาหร่ายนะยิ่งฟินเขาดองมานัวครบรสอูมามิสุดๆแน่นอนอยู่แล้วว่าที่นี่เนี่ยเขาคัดสรรคุณภาพวัตถุดิบมาอย่างดีเซรุคากิหอยนางรมญี่ปุ่นราดด้วยซอสพอนสึอันนี้จะมาในคอร์สเก้าสี่ห้า เด้อรสชาติ creamy creamy หรือใครอยากกินเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็สั่งเพิ่มได้ซาซิมิของที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าให้ที่หนึ่งเลยสายเนื้อไม่ผิดหวังแน่นอนวากิวย่างของเขาดีจริงๆละลายในปากไปเลย นี่ก็จะเป็นคานิมิโซะและหอยเชลล์ฮอกไกโดคำนี้บอกเลยว่าฟินมากได้ความ creamy ของชีสความสดของหอยเชลล์และเขาก็ยังมีเมนูให้เลือกกินอีกมากมาย บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างจริงๆ ในส่วนของของหวานเขาก็มีให้สั่งเยอะเหมือนกันมีแต่อันน่ากินน่ากินทั้งนั้นแถมยังอร่อยอีกด้วยพิกัดร้านจะอยู่ถนนเทพารักษ์ตรงข้ามโรงเรียนขอนแก่นคริสเตียนมากันได้เลยที่ MATSU SUSHI ขอนแก่น